เรายังอยู่กันที่เรื่องของสวัสดิภาพและความปลอดภัยของเด็กนะครับ ช่วงที่ผ่านมาท่านผู้ชมคงพอจะได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ครูกำลังทำโทษนักเรียนครับ ซึ่งเป็นนักเรียนในชั้นประถมศึกษาเท่านั้น ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจครับ คลิปที่ออกมานั้นเห็นคลิปครูทำร้ายนักเรียน เป็นการลงโทษนักเรียนที่เกินกว่าเหตุนะครับ แล้วก็ยังมีเสียงร้องเรียนเข้ามาอีกว่าครูคนนี้น่าจะทุจริตเงินบริจาคเงินของโรงเรียนหรือไม่นะครับ
มีคำอธิบายหรือว่าคำชี้แจงออกมาแล้วนะคะโดยผู้อำนวยการโรงเรียนอธิบายส่วนแรกก่อนนะคะเรื่องของเงินยืนยันนะคะว่าเป็นเงินส่วนตัวไม่ใช่เงินบริจาคและครูที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีการทำโทษเด็กเกินกว่าเหตุนั้นยอมรับผิดนะคะโดยอ้างว่าเด็กขโมยของค่ะก็เลยทำโทษเพราะเชื่อว่าจะทำให้เด็กเป็นเด็กที่ดีขึ้น เหตุเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะในภาพจะเห็นว่าผู้ชายที่สวมใส่เสื้อเหลืองคนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลหอพักนอนชายกำลังทำโทษนักเรียนชั้นป สาม นะคะอายุประมาณ สิบ ขวบทำโทษด้วยการใช้เท้าเตะแล้วก็ถีบนักเรียนซึ่งผู้ที่ร้องเรียนแล้วก็นำคลิปนี้มาเผยแพร่ก็คือคุณครูผู้หญิงในโรงเรียนเดียวกันนะคะโพสต์คลิปลงใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
นายอุทัยเลิศกุลทิพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แมะพานักเรียนและครูที่ถูกกล่าวหามาพบกับตำรวจภูธรเชียงดาวนะครับ มีเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมซักถามเด็กด้วย ชี้แจงทีละเรื่องนะครับ เรื่องทำโทษด้วยการเตะ ครูผู้ถูกกล่าวหายอมรับครับว่าใช้เท้าเตะจริง อ้างว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบเพราะเด็กขโมยของบ่อย จึงอบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดียอมรับครับว่ากระทำรุนแรง แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมขอโทษเด็กและผู้ปกครองครับ
ก็ ต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทำมันก็รุนแรงเกินไปนะครับ
ครับ
แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับก็ได้ขอโทษเด็กๆนะครับ
อืม อืม
หลายอย่างทุกเรื่องนะครับ
ครับ ครับ แล้วต่อไปนี้เราจะลดอารมณ์ลงยังไงครับ
ก็ลด นานแล้วครับตั้งแต่ทำไปก็ รู้สึกเสียใจนะครับ
ครับ
ก็ได้ขอโทษเด็กครับ
อืม
ครูผู้หญิงที่เป็นคนออกมาเปิดเผยข้อมูลและนักสังคมสงเคราะห์ของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้นำหลักฐานไปยื่นที่ปปช.ภาคห้าให้ดำเนินคดีกับครูรวมสามคนด้วยกันนะคะก็คือรักษาการผอ.โรงเรียนรองผอ.โรงเรียนคนที่หนึ่งแล้วก็ครูผู้ชายที่ก่อเหตุทำโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุค่ะซึ่งนอกจากเรื่องการทำโทษเกินกว่าเหตุแล้วครูผู้ร้องยังเปิดเผยว่าผู้บริหารโรงเรียนและครูนำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ เช่นวันที่ เจ็ด พฤษภาคมมีการเบิกเงินในกองทุนช่วยเหลือเด็กไป สาม หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ไปซื้อตั๋วเครื่องบิน จ่ายเป็นค่าที่พักอาหารค่าใช้จ่ายต่างๆ อ้างว่าไปราชการที่จังหวัดภูเก็ต แต่ไม่มีหนังสือราชการตามระเบียบ ซึ่งในความเป็นจริง เดินทางไปส่งผู้บริหารระดับเขตคนหนึ่งค่ะ
ยังมีความผิดปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการเบิกเงินจากกองทุนไปอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ไปซื้อโซล่าเซลล์แต่กลับนำเงินบางส่วนไปเที่ยวคาราโอเกะ ผู้ร้องเนี่ยอ้างว่าก่อนเปิดเทอมมีเงินบริจาคในกองทุน สองแสน บาทครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่ สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้น ครูผู้ออกมาเปิดเผยข้อมูล บอกว่าการทำโทษเด็กเป็นการซ้ำเติมกลุ่มเปราะบาง และรับไม่ได้กับการบริหารงานที่ไม่เหมาะสม จึงออกมาร้องเรียนครับ
ก็มีอีกหลายเรื่องนะคะก็ เรื่องของระบบอุปถัมภ์นะคะการเอาคนสนิทนะคะญาติพี่น้องเข้ามาทำงานในโรงเรียนนะคะโดยไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของทางราชการนะคะอย่างนี้เป็นต้นก็มีมีเรื่องของความไม่เป็นธรรมในการบริหารจัดการของลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะแต่ไม่ขออนุญาตลงรายละเอียดนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แมะชี้แจงใน สาม ประเด็นที่ถูกกล่าวหาด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเรื่องที่ครูทำโทษเด็กนั้นตอนนี้ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้ว เรื่องที่สองเรื่องที่ไปแม่สายนะคะ ก็ยืนยันว่าไปเพื่อซื้อโซลาร์เซลล์นำมาติดตั้งที่โรงเรียนเพื่อลดค่าไฟ แล้วก็มีเรื่องที่สามนะคะ การไปส่งผอ.คนเก่าหรือว่าอดีตผอ.ที่ย้ายไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น ยืนยันว่าเป็นการใช้เงินส่วนตัว ไม่ใช่เงินในกองทุนช่วยเหลือเด็กค่ะ
เขากล่าวว่าผมเนี่ย เหมือนกับว่าเอาเงินโรงเรียนไปเที่ยว ซึ่งผมก็ได้ก็ไปซื้อของที่แม่สายคือระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ เพราะว่าปัญหาโรงเรียนเรานี่คือนักเรียนประจำ แล้วก็ค่าไฟในเดือนเดือนนี้สูงมากเป็นหมื่น ก็ผมก็เลยหาทางแก้ปัญหาโดยการไปซื้อโซลาร์เซลล์มาเพราะไฟมันดับบ่อยด้วยที่โรงเรียน ครับผม แล้วก็ผมไปผมก็ไม่รู้ว่า เขาเอาหลักฐานอะไรมาบอกผมไปทงไปเที่ยวเพราะผมไปกินข้าวนี่ผมก็ใช้เงินส่วนตัวของพวกผมครับ ครับผม
วันนี้ชุดตรวจสอบภายในสพฐเชียงใหม่เขตสามเดินทางเข้าไปตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินของกองทุนนะครับที่โรงเรียนบ้านแม่แมะโดยโรงเรียนยกเลิกสัญญาครูอัตราจ้างกับครูที่ทำร้ายนักเรียนส่วนคดีเป็นหน้าที่ของตำรวจครับ
ครับ
สั่งสั่งเลิกจ้าง
อืม
ครูอัตราจ้างคนนี้เรียบร้อยแล้วครับ
แสดงว่ามี มีความผิดจริงตามคลิป
ครับผมเพราะว่าตามคลิปก็ชัดเจนดีครับ
ครับ
ตอนนี้ก็รายงานไปยังผู้บังคับบัญชาในส่วนของท่านเลขาธิการสพฐเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ในส่วนของการ การพบการเอาเงินบริจาคหรือเงินกองทุนเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เนี่ย เราพบข้อเท็จจริงยังไงบ้างครับท่านรองครับ
อ่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการสืบครับ ตอนนี้ทางสำนักงานเขตก็ได้ตั้งคณะกรรมการสืบเรียบร้อยแล้วครับกำลังดำเนินการตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ครับ
อือฮึ ครับ ครับ
ครับ
โรงเรียนบ้านแม่แมะเป็นโรงเรียนพื้นที่สูงนะคะ อยู่ห่างจากอำเภอเชียงดาวไป สามสิบ กิโลเมตร ที่นี่มีครู เก้า คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ทั้งหมดเป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ มีทั้งลีซอ ลาหู และไทยใหญ่นะคะ และนักเรียนเกือบทั้งหมดนะคะ เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเรียนที่อยู่ประจำกินนอนที่โรงเรียนค่ะ